ชมทุกท่านกันอีกครั้งในพวก YouTube Gaming วันนี้จะมาปั่นจักรยานให้เล่นเลยนะครับนี่ มีเกียร์มีเกียร์โคมันเทพ นี่สีแดงนะตัวที่เหยียบมันนะ ที่เอาไว้ปั่นสีแดง เว้ย เดี๋ยวตัดเก็บปุ๊บ นี่อันนี้จะเป็นก็เข็มทิศนะฮะ นี่อันเข็มทิศอยู่ข้างบน ส่วนข้างล่างตรงนี้เป็น กระดิ่งส่วนตรงนี้เป็น อันนี้เป็นเกียร์แล้วตอนนี้เราใช้ประมาณ ข้างเกียร์หนึ่งว่ะเกียร์สอง เกียร์สาม นี่คือเกียร์สาม แล้วก็เกียร์ห้าเกียร์หก เกียร์เจ็ดเกียร์แปดมีแปดเกียร์ มีแปดเกียร์ ตอนนี้เราใช้เกียร์สอง ตัดคลิปแบบเดี๋ยวปั่นกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้น ยาก อึ๊บ พี่ปั่นยากว่ะ เฮีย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 แบตเตอรี่ดันสับจับจะหมด เดือน โอ้ไม่ เกียร์สองยังเร็วค่ะ แป๊บนะเกียร์สองทำไมเร็วจุงเลย กี่ไปเสร็จแล้วเพิ่งได้หนึ่งนาที โอ้ยแบบแบบแบบ เดี๋ยวเราโอ้ย เดี๋ยวเกียร์สาม เกียร์สาม เดี๋ยวเราจะตัดออกประมาณสักสองชั่วโมงเนี่ย สองชั่วโมงเมื่อไหร่ครับ ปิดเลย คนมันปั่นเป็นน่ะ โอเคเดี๋ยวมันก็ไปแปลเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันเลย Yes.